Peak performance เคล็ดลับพัฒนาศักยภาพสู่จุดสูงสุด ทุกวันนี้งานหายากขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนตลาดแรงงานยังเปิดกว้าง เพียงคุณมีความสามารถมีทักษะติดตัวไม่มากนัก ก็สามารถหางานที่ต้องการได้ เนื่องจากตำแหน่งงานยังมากอยู่ แต่ทุกวันนี้การแข่งขันเข้มข้นขึ้นอย่างมาก จำนวนงานน้อยลงไปด้วยนะครับ ผลักดันให้การแข่งขันเนี่ย เข้มข้นตามไปด้วย ทักษะที่มีเนี่ยอาจไม่เพียงพอหากเทียบกับผู้สมัครที่สมัครมาแข่งกับเรา รวมถึงการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีต่างๆ ที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว งานเดิมที่ต้องใช้คนนะครับ ในปัจจุบันก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ ดังเช่น ธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ แบบ Amazon ที่มีการขายทุกอย่างแบบออนไลน์ Amazon ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะครับ ต้นทุนต่างๆ การจ้างพนักงาน การเช่าสถานที่หรือแม้แต่การโฆษณาก็น้อยลงกว่าคู่แข่งด้วย อีกทั้งการจัดส่งสินค้าของ Amazon เนี่ยรวดเร็ว นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวทุกปี โดยเน้นไปที่ผู้บริโภคนะครับ เช่น การนำเอาโดรนในการจัดส่งสินค้าในพื้นที่ ที่มีการจราจรแออัดหรือเข้าถึงได้ยากมาใช้นะครับ ทำให้ต้นทุนก็ลดลง ความรวดเร็วในการขนส่งก็สูงขึ้นกว่าคู่แข่งด้วย ถ้าคู่แข่งปรับตัวไม่ทันนะครับ ก็ล้มหายตายจากไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับ คนก็จะตกงานมากยิ่งขึ้น จากการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ทำให้คนอย่างเราๆนะครับ ต้องเกิดความเครียด ในการทำงาน ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะ เพื่อให้ได้งานดีๆ หรือแม้แต่คนที่ได้งานดีๆอยู่แล้ว ก็ต้องสร้างผลงานให้ดีขึ้นไปอีก เพื่อให้เราได้อยู่ในบริษัทที่เราเลือกมานะครับ อย่างมั่นคงที่สุด วิธีการง่ายๆที่สุดของการทำงานนะครับ ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ ก็โดยทั่วๆไปก็คือ ทำงานให้หนักขึ้น หนักขึ้น ส่งผลให้มีเวลาพักผ่อนน้อยลงนะครับ จากผลสำรวจปี สองพันสิบสี่ เนี่ย จากกลุ่มตัวอย่างของบริษัท สองหมื่นห้าพัน แห่ง จาก เก้าสิบ ประเทศเนี่ย ปัญหาใหญ่ที่สุดที่พบคือพนักงานทำงานหนักเกินไป ตัวอย่างเช่นนักศึกษาฝึกงานวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ฝึกงานที่ Bank of America นะครับ เสียชีวิตจากการทำงานหนักโดยไม่ได้พัก ซึ่งเขาทำงานติดต่อกันเป็นเวลาถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คำถามคือการทำงานหนักในลักษณะเนี้ย ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราดีขึ้นจริงๆเหรอ คำตอบที่พบในหนังสือเล่มนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลย เราต้อง work hard play hard แล้วก็สุดท้ายคือเพิ่มขึ้นมานะครับ rest well นะครับ การที่ rest well เนี่ยคือการทำให้ร่างกายนะครับ แล้วก็จิตใจของเราได้พักผ่อนอย่างเหมาะสมเพียงพอ เป็นเหมือนการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจให้พร้อมในการทำภารกิจ ที่เราจะต้องทำต่อไปในวันรุ่งขึ้นนะครับ หรือในอนาคต ตัวอย่างของดีน่าแคสเตอร์นะครับ นักวิ่งที่ไม่เคยชนะในการแข่งขันใดๆเลย แต่เมื่อเธอนะครับได้มาอยู่ภายใต้การดูแลของโค้ช โจวิจิลนะครับ ได้ดึงศักยภาพของเธอออกมาถึงขีดสุด แล้วก็ชนะการวิ่งในหลายรายการ เธอมีเคล็ดลับนะครับ ในการโค้ช ก็คือการให้คาสเตอร์เนี่ยนะครับได้นอนเพียงพอในแต่ละวันนะครับ วันหนึ่งเนี่ยให้นอน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง มีการควบคุมน้ำหนัก แล้วนะครับ แล้วก็ระหว่างสัปดาห์เนี่ยให้มีการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วย โปรแกรมดังกล่าวเนี่ยเป็นโปรแกรมเพื่อฟื้นฟูร่างกายของนักกีฬาโดยเฉพาะ อีกด้านหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันคือการฟื้นฟูจิตใจ เพื่อสร้างพลังใจในตัวของเราเองนะครับ พลังใจก็เหมือนพลังกายนะครับ ใช้ไปก็ค่อยๆหมดลงนะครับ แล้วก็จะค่อยๆลาลง ทำให้การคิด การตัดสินใจ การอดทนนะครับ ลดประสิทธิภาพลง การพักผ่อนจะช่วยเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อพลังใจเราดีแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะคิดตัดสินใจ หรืออดทนต่อสิ่งยั่วยุที่ไม่เกิดประโยชน์ได้ ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ นักจิตวิทยารอย บาวเมสเตอร์ นะครับ สนใจว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงรู้สึกเหนื่อย เมื่อผ่านการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ ทำให้พลังใจเนี่ยมันหมดลง หรือพลังใจไม่พร้อมที่จะทำในภารกิจต่อไป เขามีการทดลองนะครับ โดยเชิญกลุ่มทดลองที่เป็นผู้ใหญ่จำนวน หกสิบเจ็ด คน มารวมกันในห้อง โดยในห้องนั้นเนี่ยมีกลิ่นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะครับ ที่เพิ่งอบอยู่เต็มห้องเลย หลังจากนั้นนะครับ เขาทำการแบ่งกลุ่มตัวอย่างเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยมีการอนุญาตให้กินคุกกี้นะครับ ที่เตรียมมาได้นะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้กินหัวไชเท้าแทน แน่นอนครับว่ากลุ่มสองเนี่ยต้องใช้พลังใจในการกินหัวไชเท้าแน่นอนนะครับ เพราะว่าทั่วไปเนี่ยคงไม่มีใครที่จะชอบกินหัวไชเท้าแบบสดๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องใช้แรงใจในการต้านทานกลิ่นหอมของคุกกี้เป็นอย่างมากด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องยากมากที่จะคุมอารมณ์ของตัวเองที่ไม่ให้ขุ่นมัวนะครับ รู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมตัวเองต้องเจออย่างนี้ด้วย หลังจากนั้นเนี่ยให้สองกลุ่มทำการแก้ไขโจทย์ปัญหาที่ที่ยากมากนะครับ ไม่สามารถที่จะแก้ได้ในเชิงปฏิบัติ ผลปรากฏว่ากลุ่มที่กินหัวไชเท้าเนี่ยพยายามทั้งหมด สิบเก้า ครั้ง แล้วก็ยอมแพ้ภายใน แปด นาที แต่กลุ่มที่กินคุกกี้เนี่ยพยายามถึง สามสิบสาม ครั้ง ใช้เวลามากกว่าถึง ยี่สิบ นาที มันจึงดูเหมือนว่าพลังใจของกลุ่มที่ถูกให้กินหัวไชเท้าเนี่ยถูกใช้ไปจนหมด ตั้งแต่ตอนที่ต้องอดทนกับกลิ่นคุกกี้แล้วก็การกินหัวไชเท้าแล้วนะครับ สรุปคือพลังใจนั้นเนี่ยใช้ไปมีวันหมดนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเสื่อมถอยได้ เพราะฉะนั้นหากเรารู้ว่าต้องเจอกับสถานการณ์ยากๆในบางวันเนี่ย จงฟื้นฟูพลังใจให้พร้อมเข้าไว้นะครับ เพื่อเตรียมการ ถัดมาคือความเครียดไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีซะทีเดียวนะครับ มันเป็นเหมือนวัคซีนที่ช่วยเพาะบ่มแรงต้านทานในจิตใจเราให้มากขึ้น ในปี สองพันสิบ มีการสำรวจหนึ่งที่พบว่าชาวอเมริกันที่มีมุมมองต่อเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่สร้างความเครียดให้นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่รับมือได้ มีโอกาสเสียชีวิตน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่สามารถรับมือกับความเครียดได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยจากการวิเคราะห์พบว่าเหตุการณ์ที่สร้างเนี่ยความเครียดนั้นน่ะไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่สิ่งที่ต่างคือวิธีคิดนั้นแตกต่างกัน โดยกลุ่มที่สามารถรับมือได้นะครับ มีความคิดในเชิงบวกมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ความเครียดที่เราพบในสถานการณ์บางอย่าง จึงเป็นเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเรานะครับ เรื่องต่อมาคือหากเราจะสร้าง output จากการทำงานให้ดีเนี่ย ต้องลดการทำงานหลายอย่างไปพร้อมๆกัน หรือลดการทำ multitasking นั่นเองนะครับ มีหลายงานวิจัยนะครับที่พบว่า multitasking เนี่ยลดทั้งคุณภาพและปริมาณของผลงานของตัวเรา โดยจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยมิชิแกนพบว่า multitasking เนี่ยนั้นกินเวลามากกว่าปกติถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำงานแบบปกติ การทำงานเพียงอย่างเดียวหรือ single tasking นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้งานที่ออกมามีทั้งคุณภาพ และได้ปริมาณที่มากกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังระหว่างการทำงานนะครับ คือควรหลีกหนีหรือป้องกันจากสิ่งที่ทำให้สมาธิของเราเนี่ยเสียจากการโฟกัสงาน เช่น การปิด notification จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเสริมศักยภาพในการทำงานของเราด้วยนะครับ แล้วก็ดึง output ออกมาให้ได้มากที่สุด เรื่องถัดมาคือการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ จะช่วยให้เรามีไอเดียดีๆ โดยปกติเนี่ยสมองเราจะทำงานเป็นระบบเชิงเส้นนะครับ ประเภท if then คือถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นควรจะทำแบบนั้นนะครับ อันนี้สมองเราจะคิดแบบนั้น สมองจะพิจารณาจากสถานการณ์ที่พบ แล้วก็จะดึงวิธีการใดวิธีการหนึ่ง จากข้อมูลในสมองเราเป็นตัวช่วย กรณีที่ปัญหานั้นเนี่ยไม่ซับซ้อนมาก อาจจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีการนี้นะครับ แต่ถ้าปัญหาค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยต้องใช้ข้อมูลในสมองจำนวนมาก เราอาจจะคิดไม่ออกนะครับ การพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยจะช่วยให้สมองเราหลุดออกจากกรอบการคิดแบบเชิงเส้นนี้ แล้วก็จะช่วยสามารถดึงข้อมูลในสมองออกมาได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานหรือไอเดียดีๆ ทั้งการแก้ไขปัญหาและก็ความคิดสร้างสรรค์ได้อีกด้วย การพักผ่อนไม่ใช่แค่การนอนเพียงเดียวนะครับ แต่การผ่อนคลายระหว่างวันเนี่ยก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วย การเดินสั้นๆนอกอาคาร การพักสายตาไปกับสิ่งรอบข้าง นอกเหนือจากสิ่งที่อยู่ภายในตัวอาคาร การเดินภายในอาคารเนี่ยจะเป็นตัวช่วยชั้นดีเลยนะครับ มีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ เพราะว่าการเดินช่วงสั้นๆนอกอาคารแบบ outdoor เนี่ยจะช่วยสร้างสรรค์ไอเดียได้ดีกว่าการเดินภายในอาคารถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจใช้เทคนิคนี้ในการทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่จะช่วยดึงศักยภาพในตัวเราออกมาได้มากที่สุดก็คือ การสร้างเป้าหมายในชีวิตที่ทรงพลังของตัวเราเอง หรือ the power of purpose นะครับ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยให้กับตัวเราเป็นเหมือนการที่เรามีเข็มทิศนำทางในการใช้ชีวิตของเรา ยิ่งชัดเจน ยิ่งทรงพลังนะครับ ดังเรื่องเล่าที่ทรงพลังของศาสตราจารย์วิกเตอร์สเตเชอร์ อาจารย์ของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับ ซึ่งมีลูกสาวชื่อจูเลีย จูเลียเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานกับปัญหาเกี่ยวกับหัวใจของเธอนะครับ แล้วก็ผ่านการปลูกถ่ายถึงสองครั้ง ยามเธอเจ็บปวดเนี่ยพ่อของเธอจะอยู่ข้างๆเธอเสมอ แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเธออย่างมีคุณค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่ทอดทิ้งไปไหนนะครับ จนเมื่อเธออายุได้เก้าขวบเนี่ย เธอได้ถึงแก่กรรม พ่อของเธอก็หัวใจสลายนะครับ แล้วก็โศกเศร้าเป็นอย่างมาก แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพ่อของเธอเห็นภาพหลอน ลูกสาวของเธอเนี่ยมาบอกให้เขาเนี่ยก้าวไปข้างหน้านะครับ สิ่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้เขาเข้าถึงเป้าหมายของชีวิต แล้วก็ตัดสินใจที่จะเป็นครูที่ดีที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ ทุกครั้งนะครับ ที่เขาเข้าสอนเนี่ยเขาจะทำให้ดีที่สุด โดยเขาบอกว่าเขาเห็นหน้าลูกสาวในนักเรียนทุกคนที่เขาสอน แล้วเขาเองก็จะสอนนักเรียนทุกคนราวกับพวกเขาคือจูเลีย เป็นเรื่องเล่าที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็เข้าถึง power of purpose นะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะทำได้นะครับ หลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานซะด้วยซ้ำ เช่นการพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ ให้มีพลังกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หากเราต้องการ Peak performance เนี่ยคำตอบคงไม่ใช่การอดทนทำงานเพียงอย่างเดียว หามรุ่งหามค่ำนะครับ การพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะครับ แล้วก็ต้องหาเป้าหมายในชีวิตของเราให้เจอ เมื่อเรารู้ว่ามันใช่แล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะดีตามไปด้วยอย่างแน่นอนนะครับ